ไม่ใช่ของแมวนะลูก เออ ของหนูกินทีหลังเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้กิน เอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นจมูกดีจังวะ เออ จมูกดีเกินไปแล้วเนี่ย ตาโตเลยเห็นไหม มันอร่อยพริกเผาป้าอร่อยนะเขาบอก อืม อืมมันกรอบเลยนะ วันนี้ป้าจะทำทำอะไรวะ <laughs> ทำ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 ไส้ไส้แซนด์วิชอ่ะใช้ทูน่าใช้แครอทใช้หอมใหญ่แล้วก็มายองเนสหรือน้ำสลัดก็ได้เดี๋ยวทำให้ดูเลยมาหั่นอันนี้ก่อนหั่นหอมใหญ่กับแครอทจริงๆป้าหั่นไว้หน่อยนึงแล้วแหละไม่ไม่พอทำเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะทำไงก็ได้ใครอยากทำยังไงก็ทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆชิ้นเล็กๆทำเป็นไส้แล้วก็ไปอบเฮ้ยป้าชอบตามร้านสะดวกซื้อเขาไม่มีอบใช่ไหมเขาเป็นสดๆอ่ะอบมันอร่อยทุกคน อืมหอมใหญ่ผักอื่นไม่มีนะมีหอมใหญ่กับแครอทใส่สองอย่างพอเพราะว่าเคยกินแล้วมันอร่อยอ่ะ หั่นยังไงก็ได้หั่นให้มันได้สี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆอ่ะอากาศจะหนาวก็ไม่หนาวนะทุกคนมันจะแบบอะไรอ่ะ จะร้อนก็ไม่ร้อนจะหนาวก็ไม่หนาว แดดก็ไม่มีฝนก็ไม่ตกอะไรก็ไม่รู้ พอเดี๋ยวแครอทอีกหน่อยนึงแครอทก็ไม่พอ หั่นยังไงก็ได้เนี่ย หั่นเป็นแว่นๆอ่ะแล้วก็มาทำเล็กๆอีกทีนึงป้าไม่ค่อยชอบเอาตรงกลางนี่เลยนี่นี่นี่ใสๆเนี่ย ป้าก็จะเลี่ยงๆมาหน่อยนะเนี่ยป้าก็จะแบบ หั่นหั่น หั่นเล็กๆเพราะว่ามันใสๆตรงกลางไม่ค่อยอร่อยแต่บางคนเขาไม่คิดมากหรอกนี่นี่มันใสใช่ไหมเอาออกหน่อยเอ๊ะไม่เอาออกก็ได้นะเอาไปหมดก็ได้ไปเลย เวลาเคี้ยวโดนแครอทหน่อยๆนะอร่อยกุ๊บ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 ทำใส่ตู้ไว้อยากกินแซนด์วิชก็มาอบ วันนี้นั่งทำสบายนะวันนี้ ไม่อยู่หน้าเตา <laughs> บางทีต้องทำสบายบ้างเนาะชีวิตประจำวันเรา <laughs> อีกหน่อยอีกหน่อย พอเดี๋ยวมาผสมเลย นี่ได้แล้วนะเดี๋ยวไปผสมเลย นี่ป้าใช้นี่ เขาเรียกว่าครีมสลัดหรือมายองเนสก็ได้แต่ป้าใช้ครีมสลัด ตักมาใส่นี่ เอาแค่นี้ก่อนเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็นี่ทูน่าในน้ำเกลือในน้ำแร่ได้หมดนี่ อืม ก็ยาแมงเอาหกเลยไหมดูแค่นี้พอมันหก <laughs> เอาแต่เอาแต่เนื้อนะน้ำไม่เอาเขาเรียกว่าอะไรเขี่ยๆเอาแต่เนื้อมัน มีแบบไหนใช้ได้หมดนะป้าว่าเนี่ยไอ้ทูน่าเนี่ย ไม่เอาน้ำมันแค่นั้นแหละ ใส่หมดเลยป๋องหนึ่ง แต่ก่อนป้ากินทูน่าไม่เป็นนะป้าเหม็นเดี๋ยวนี้กินเป็นแล้วอ้าวแมวได้กินทูน่าอีกแล้วมาอันแน่แน่ อะไรเอ้าน้องเหมียวจะกินทูน่าซะแล้วได้กินมันไม่ใช่ของแมว มันไม่ใช่ของแมวนะลูกเออของหนูกินทีหลังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้กิน เออ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นจมูกดีจังวะ เออจมูกดีเกินไปแล้วเนี่ย นี่คนให้เข้ากันนะ ใส่นมข้น เพราะว่าเราเราชอบหวานไงให้มันออกหวานหวานหน่อย เดี๋ยวค่อยชิมเอา บี้บี้ปลามันหน่อย เนี่ย บี้ปลาให้มันละเอียดหน่อย จะได้ไม่เป็นก้อนไง เสร็จแล้วก็ใส่นี่ <laughs> ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหน แครอทกับหอมใหญ่ใส่ไปเลย ใส่ไปหมดเลยเพราะว่าเครื่องเรามันเยอะอยู่ นี่ของอร่อย อร่อยใครอร่อยมันนะ <laughs> บ้านป้าชอบกินแบบเนี้ยเนี่ยตอนแรกป้ากินไม่เป็นลูกชายลูกชายไปกินที่ไหนมาไม่รู้ลูกชายพาทำเออป้าว่ามันอร่อยดีอ่ะเดี๋ยวป้าจะทาสองอย่างนะป้ามีน้ำพริกเผาด้วยนะใครใครอยากกินอะไรเลือกเอานะ น้ำพริกเผาที่ป้าทำไว้อ่ะนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาขนมปังมาทาเลยเออชิมก่อนยังไม่ชิมเลยเมื่อกี้ใส่นมไปแล้วใช้ได้ยังอืมแล้วก็ชิมแบบชิมแบบโบราณนะ <laughs> เอามาใส่ถ้วยนี้ ขอหวานอีกนิดนึง ชอบออกหวานๆหน่อย พอ ใช้ได้แล้วทีนี้ อร่อยหอมหอมทูน่าแต่ก่อนนี้ป้าเหม็นทูน่านะเดี๋ยวนี้ใช้ได้แล้วแต่ให้กินเปล่าๆก็ไม่เอานะขนมปังมาทาก่อนนะ รอแป๊บหนึ่ง อืมขนมปัง จะทำหลายคู่หน่อยนะ มันอบได้ทีละสองใช่ไหมเอาสองก่อน นี่ ใส่เยอะมากก็ไม่ดีนะเวลาเราอบแล้วมันจะเรียกอะไรมันจะล้นออกมา <laughs> มันมีน้ำน้ำด้วยเอาน้ำน้ำไปด้วยนะไม่ใช่เอาแต่เนื้อนี่มันก็จะล้นไหมเนี่ยล้นไม่เป็นไรทำกินเองนี่ดู เอา เสร็จแล้วก็ปิด ได้แล้วหนึ่ง นี่ดูดูดู ใส่ไส้เยอะอร่อยแต่ว่าเวลาอบมันจะล้นไม่ใช่อะไรหรอกเพราะมันเป็นแซนด์วิชใช่ไหมมันจะเป็นแซนด์วิชสามเหลี่ยมน่ะนี่ เสร็จแล้วก็นี่ เดี๋ยวจะอบเลยนี่นี่ดูจะอบเลย วอร์มตู้ไว้แล้วมันใส่ได้สองอัน สองคู่ นี่ ตรงมั่งไม่ตรงมั่งช่างมันตาไม่ค่อยดีว่ะ นี่มันจะมันจะปิดยากนะเราก็กดกดมันหน่อย มันก็ปิดจนได้เห็นไหมแล้วรอมันกึบไม่ได้เพราะว่ามันหนา นี่ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วไฟดับแล้วมันมีไฟใช่ไหมไฟเขียวอะ ว้ายเห็นไหมเดี๋ยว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 นี่เนี่ยมันจะครึ่งอย่างเงี้ยเห็นไหม อืม เสร็จแล้วเอาอบของใหม่ต่อไปเลย เดี๋ยวชิมตรงนี้เลยนะนี่พริกเผาก่อน ตาโตเลยเห็นไหม มันอร่อยพริกเผาป้าอร่อยนะเขาบอก อืม อืมมันกรอบเลยนะ พริกเผาทำเอง อืม กรอบ เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้เคี้ยวหมดก่อนนะ <laughs> ทูน่าทูน่า ดูดูดู อืมอันนี้ฉ่ำ เคี้ยวโดนหอมโดนแครอทอย่างกรอบกรุบกรุบอือหือ อือหือ ไส้เยอะ อร่อย อืม ใช้ได้เลย อืม ฉากหลังนี่ป้าตากขาแห้งไว้ใช้เนี่ย อืม อร่อย อืมอืม อร่อยดี <laughs>